มันดีเลยน้อยขนาดนี้เดี๋ยววะ
ใช่ตั้งดีเลยแบบ
เราตั้งดีเลยได้
เรียลไทม์
ไม่แปลกใจแล้วแม่งสเต็ปสไนกันยับ
ขอบคุณครับ นั่นแหละมาเลย อนุญาตให้ stream snipe นะแล้วก็ดูด้วย
แต่ติดตามด้วย
เออกดติดตามด้วย
เตรียมจะไลฟ์ได้ต้องติดตามด้วย
ติดตาม ติดตามแล้วติดตามแล้ว
snipe มาเลยจะได้มายิงกัน No ego ด้วย ฝนตกว่ะน่าจะเอาระเบิดมาโอ้โห มีไหมเกิดใกล้ๆ
เงียบอยู่พี่
เออมันมีรอบหนึ่งที่ว่า
น่าจะเหงาอ่ะเมืองเนี้ย
เกิด ใกล้ทุกตี้เลยอ่ะแบบ สี่ตี้เจอกันเลยอ่ะ
โอ้โห
เรียกว่าใครวะไอ้เหี้ย
โอ้โห
โคตรสวยโคตรหวด
เมื่อวานแหละ กำลังบวกกับตี้หนึ่งอยู่อีกสองตี้มาแจม
ข้างหลัง
เฮ้ย
ดักเลยดักเลย
เสียงฟ้าร้องหรือเสียงเข่าวะ
เชิงเผาเชิงเผา
ไปหาเลยไหมเดี๋ยวผมเก็บให้
หาเลยหาเลย
เอาแล้วมาที่หลังอยากหวังที่หนึ่งอีกแล้ว
มาที่หลังเนี่ยหวังที่หนึ่ง
กาบินฝนตก
มันต้องมาแน่นอนอ่ะ มันไม่น่าจะไป เลนาดอ่ะ ไม่ไปดักนู้นนะ
เสียงนู่นก็มี แต่นู่นน่าจะไกลอ่ะพี่ฟิชชิ่งมั้ง
อืม มาแน่นอนอ่ะ
มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วเห็น
เอ้ย
ตายตัวหนึ่ง
สวยสวย
แป๊บนึงนะ ผีไฟ
นัดหนึ่ง
เรายิงอยู่ยิงไม่โดนเลยซ้ายมาพี่จี้หาที่หลบก่อน
กูยิงไม่โดนเนี่ย
ตาย
เออ
ตายมันจะตายแล้วพี่ผมมาตาย
ตายตายเหมือนกัน
กูยิงเพื่อนเหรอวะ
เออผมโดนพี่ยิงอ่ะ
เออไม่เป็นไรพี่ดีนายให้
พี่เอิร์ธสวยพี่
ดีนายให้ เราไม่ได้เสียคิวเรียสไง
ตัวโดนหมาลุมกัดอีกตัวโดนหมาลุมกัด
อีกตัวโดนหมาลุมกัดยิงยิง สวยพี่
ไปไปลุย
อีกตัวโดนหมาลุมกัดอยู่พี่ชัดเลย
ตายตาย
หมดแล้วเหรอ
โดนหมาลุมกัดอยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่
โดนหมากัด
ตายตาย
สวยพี่
หมด
ลุกเลยครับ
<laughs> หมา
<laughs> เฮ้ยมึงหนัวชิบหาย
มาที่รักหรืออยากหวังที่หนึ่ง
timing แม่งโคตรแย่แม่งชุบเพื่อนแล้วหมากัดแล้วเพื่อนลุกมาก็โดนหมากัดอีกอะ
<laughs>
เฮ้ยอยากไปเก็บอาวุธเสร็จก่อนวะใกล้แล้ว
อุ้ยไอเชี่ยไอตัวนั้นนะยังอึดเลยอะโดนละเม็ดนัดหนึ่งโดนมาราธอนนัดหนึ่งนิ่งกิ๊บเลย
นี่ก็ช่วยยิงอยู่เว้ย ไอโอชาแต่ยิงไม่โดนเลย
เออพี่ก็ช่วยยิงอยู่ <laughs>
โดนผมเต็มเต็มเลย
ไปกันเป็นชั่วโมง ยืนอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช้ปืนเดียวกันมาราธอนสวิฟ
โอ้โหอยู่ล่างถึงว่ามันยิง
Let's go เฮ้ย อยู่หลังไหน
บนหลังคามีไหม
รัวแต่เจ็บมาก
เฮ้ย
หลังเข้า
ตายหนึ่ง
สวยครับพี่ กำลังตามครับ
นอกบ้าน
ตายพี่
ตายหมดว่ะ
โอ้โหสวยเลย
เอ้ากูตกเลือดเหรอ โดน
เลือดไหลเลือดไหล
ตกเลือด อ๋อโดนลวดหนามตัวเองตายชิบหาย
สวยเลย ขอรู้ศพหนึ่งเนอะ
โอเค
มนุษย์เลยเทียบ
ลดเลยลดเลย
โอ้ย
ว่าจะไปอีก อันนี้ทันไหมเนี่ย
ศพนี้นะโอเค ทางนั้นมีหนาม
ปืนอะไรวะเนี่ยแอช อ๋อปืนธรรมดานี่หว่า
จะเข้า
ทำไมเอ่ย ทำนี้ เนี่ย
โอ้มันใช้ปืนแพงงั้นเนี่ยขอแรกเลยละกัน
<laughs>
เฮ้ยผีตกใจ แม่งง้างมาแต่ไกลเลยสัส
เด็กตีหนึ่งทันไหมเนี่ย
ไปดิไปดิ
ยังไม่เก็บบาวตี้เลยอ่ะวิ่งมาหาเราหรอ
น่าจะ เลือดไม่เต็มว่ะ เต็มว่ะ
แดงแดงแดงมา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 
โอเคโอเค
เฮ้ย3ตัวรุด
แป๊บนึง
หมดเลย3ตัว
ตายตัวหนึ่ง
สวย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 
อยู่ข้างล่างหมดเลย กูสวนนะไอ้สัตว์ยิงกูอยู่เนี่ย
โอ้ยโอ้ยชุบเพื่อนแล้ว ผมไม่ให้พกเข้า เขนด้วยนะ
จบอยู่ อุ้ยแม่งเอาลูกซองวิ่งยัดเลย
อุ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้พี่เข้ามาใกล้
ถอยก่อนถอยก่อนลูกซองปิดประตูปิดประตู ปิดประตูหันไปเล่นได้นะมันลูกซองนะวิ่งวิ่งเงี้ยตายนะ
ดูแล้ว
นี่อ่ะมาดิ หน้าใกล้มาพี่
จะหายแล้วว่ะกระสุนหมด
บ้านว่าปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วมันไม่เก็บบาวตี้ผมวะ น่าจะรอชุบเพื่อน โดนโดนโดน โดนโดนโดน ไปไหนต่อดี
แต่วะ ไปไหนละ
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะไอ้ฟ้า
นี่ไงแล้ว
เอาหวาหมดแล้วไอ้เหี้ย ตาย <laughs>
ไปกี่ตัว
หมดยังวะ
สแกนเลยสแกนหมดแล้วเหรอพี่
ลองสแกนดูส้มไหมพี่
เต็มหมดแล้ว
ลองสแกนดูมันขอบส้มไหม
มีอยู่มีอยู่
ดูขอบได้พี่ ระเบิด
ระวังนะ
ไม่อยู่ไม่อยู่
ลองแท็บข้างในด้วยนะบ้านอะ
บายเลยวันนั่งดูพี่เอิร์ธเล่นชิลจัด
ออกไปช่วยเบนจี้ดีป่าวะ
เดี๋ยวกำลังอ้อมไปอยู่
เลือดน้อยอะ
มันน่าจะไม่ได้
ไปมอบไปฮะ
ดัก
เฝ้าน่าจะไม่เฝ้าเลย
ตายพี่
ลองโอเคสวย ฟังเสียงให้หน่อยที่ศพอะ
มันตัวฟิลิสอะ
โอเคมันเก็บละ
มันวิ่งมาเก็บบอลตี้ผม นั่นไงพี่ซ้าย ใช่ อยู่ตรงศพโรเชสมันกำลังวิ่งไปหาโรเชสอะ นัดเดียวนอนนอ
ตายตายตาย
วิ่งมาหาผม
ไม่รู้ว่าเหลือหรือเปล่านะ
มีอีก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กำลังเขากำลังชุบ
แข็งใจไว้แข็งใจไว้
เดี๋ยวช่วย มันไม่กล้าดูกูเลย
มันก็กำลังจุบ
ขอหลอดเลือดพี่ ยืมปืนหน่อยดิ
พี่วางแถบไว้ที่ศพมันนะ
โอเคพี่ ตรงนั้นสองตัวเลยพี่ตรงศพเพื่อนเราสองตัวเลย
โอเคโอเค ทุบไปจัดไอ้พวกนี้
เลือดน่าจะไม่มีพี่ ตรงนั้นสองตัวพี่
กระโดดทำไมวะเนี่ย ข้างล่างใช่ไหม
ใช่ครับ
เหมือนอยู่ในบ้านบอสเลยว่ะ อ๋ออยู่ที่ศพอยู่ที่ศพสองตัวเลย
ขึ้นไปนู่นตัวหนึ่งพี่
โอเค
ไอ้สัตว์เลย ที่มีระเบิด
โอ้โหเฮ้ยคนละนัดไอ้สัตว์ยิงไม่โดน สวยพี่
อยู่กระดูกหรือเปล่าวัยรุ่น อยู่ข้างนอกนี่ใช่ปะไม่ได้อยู่ข้างในบ้านใช่ไหม
ตะกี้ผมเห็นมันอยู่ในบ้านพี่ในบ้านไอ้ที่ผมมาให้พี่บ้านข้างบนอ่ะตายพี่อ่ะเนี่ยหลังนั้นอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วตรงนี้
แต่ละคือตัวอยู่ข้างนอกแล้วก็เป็นอย่างนี้เลยไม่รู้ไปไหนละ
เอ้า พี่ยิงไปป่ะตะกี้ตัวผู้หญิงอ่ะ
อืม
ตรงศพผมยิงไปแล้วใช่ป่ะ
ยัง
นี่ไง เหลือตัวเดียว สุดท้าย ไอ้เหี้ยเนี่ยลูกซองพี่
นี่ไงเราลงไปดี149
แลกไหมแลกไหมไม่แลกไหม แลกไหมล่ะแลกไหมล่ะแลกไหมล่ะ
แล้วเลือดเกือบหมดไอ้สัตว์วิ่งกระโดดเสิร์ฟ
โดดลง
<laughs>
มา
มาวัดเวทวัดใจจะ
ยิงกลางอากาศยิงธรรมดาโลกไม่จำไง
เอาจริงเอาจริง
highligh เลยเนี่ยพี่
ไม่ได้อัดไว้ดิ
มีทวิตไงพี่
เอาย้อนหลัง stream ไงพี่
เออว่ะ stream อยู่นี่ว่ะ
ชิว
โคตรแบบ highligh เราตีทั้งหมดเป็นของเรา
Let's go ตาแรกมันก็ เดือดแล้วว่ะ
เป็นตาแรกที่ดีพี่15 คิว
Damn bro
อะไรครับเนี่ย
Damn
15 คิว ครั้งแรกแต่กด hunt showdown มา
<laughs>
เพิ่งเคยเห็น15 คิว
ที่น่าคือ9คิวว่ะใช่บอกว่ามันนับไปผิด9คิวจริงด้วย
นัดแมทเลยพี่ แน่นๆ